ถ้ามันมืดแล้วมึงก็ไม่หลับไม่นอนกันเนาะ
มาทำไม มาทำไม
กูจะอะไรให้พวกมึงหลับทีนี้
เออ มาทำไม
มันไม่มี อาย
อ่ะมาแล้วเจี๊ยบ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องทันจังนาโมครับ อ่ะเจี๊ยบ
อะไร เพื่อ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
นี่ หมากับพ่อหมาไปทีนี้ แม่
เอาหมาไปด้วยเลย
เอาไปทำไม มาทำไมหมาน้อย แล้วพี่จะเอาอะไรให้มันเลย
นี่มีอะไรละ
ไม่มีขนขนมปังไหมมันกินไหม ขนมเค้กนะ ขนมเค้กนะ
อันนี้ขยะ เราไม่ใช่ขยะครับเศษกระดาษ เศษกระดาษ
มันไม่ยอม
ไม่ต้องไหว เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด
มันไม่ยอมหรอกมันจะต้องได้กินน่ะถ้ามันไม่ได้กินไม่ยอมแน่ แต่ก็ไม่ได้เก็บขยันขยันเก็บ น่ะไปเรียกมันอีกไม่มีอะไรให้มันค่ะ ไปเอาขนมขนมเค้กให้มันมันจะกินไหม
โคล่า ไปเก็บถึงไหนนะพี่
ไปทั่วเลยครับ
เออ
วนไปตรงนู้นเป็นบ้านผมอยู่นู้นอยู่คลองเรียงอยู่
แล้วไปขายแถวแถวไหนนะครับนะ
ขายน้องกาครับ
ตรงไหนนะ
บ้านน้องกาครับ ร้านเฮงครับ
ไปทางตัดตนวะ
ไปทางบัวใหญ่
บัวใหญ่
เลยพูนทองไป
โอ้
ไปขายนู่นเลยพี่
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับครับ โอ้โหมาก็เพราะหมา อืม โคล่า เอาให้มันแม่ ไหนนมเค้กอ่ะ กิน ไปเนี่ย มานี่มึงจะไปไหนคนนั่งอยู่นี่ ฮะ ฮะ ดูดู ดูมัน ห้ามเลยเขตนะเว้ยห้ามเลยเขตมึงเห็นเขตไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูให้มันกินก่อนมึงจะกินไหม มึงไม่กินนะกูตีมึงนะ
มาบ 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 โคล่า
น่ะ
หมางงหมางง
ตกลงฉันมาซื้อมาให้พวกแกกินใช่ไหมเนี่ย
โอ้กินของดีแดง
แค่นี้นะบ๊ายบายพอแล้ว
ไปไปเลย
ไม่ต้องมาแล้วนะพอแล้วนะ มันเคี้ยวไอ้ตรงเยลลี่มันแข็งอย่างนี้
เคยให้กินก็มาเรื่อยเนี่ย แกบอกแกไปขายแถวโพนทอง ไปทางไหนก็ไม่รู้โพนทองฉันก็เออออกไปเขาเนี่ย เขาบอกไปทางบัวใหญ่ เราก็ไม่รู้บัวใหญ่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับครับอย่างเดียว
พอละมั้ง มึงรู้ไม่ใช่ชิ้นเท่าไหร่นะ เออพอนะ กูเลิกละกูไปเก็บแล้ว
โอ้ปาด ระวังขนร่วงนะมึงกินไขมันไอ้กินเนยเยอะ อือหือ โน่นโน่นดูอึ่งอึ่งมองอึ่งมอง
พอแล้วนะกลับบ้านเลยพอแล้วเลิกคบกันวันนี้ ไม่งั้นมึงก็กินไม่เลิกกูให้มึงกินทั้งกล่องมึงก็กินของกูทั้งกล่องนี่แหละ
อันนี้ดิยกมือดิ ขอมือหน่อย มือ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  เนี่ยมือเนี่ยมือตีนน่ะตีนน่ะ มอง มองเนี่ยตีนขอตีน ยกหวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดีก่อน เนี่ยยกนี้เนี่ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี เร็วหวัดดี หวงอีก ดูหูนี่ดูหู <laughs> มาละไอ้ตัวนู้นมาละ แหมจะหากันละ ฮะฮะ ฮะ กัดกันอีก แหมโคล่า อ้าว นอนบ้านเดียวกันนะน่ามึงนะ เดี๋ยวฟ้องลุงเด้อ เสะ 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 โคล่านี่โคล่า โคล่า มันนี่โคล่า เด้อ โคล่า เอาไหม เอ้ย สองวันแล้วฝนไม่ตก ดาวจะเอ๋ยไปอยู่ไหน ร้อนครับ ไปเข้าบ้านกันไป ไป มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ กินแล้วไม่เยี่ยวใส่ต้นไม้ ไป ไปบ้าน ไปไปไปพากันไปบ้าน อิ่มแล้วอะ ตีนกลางทางเหรอฮะ ไปดีๆ เออ เนี่ยรอกันอีกอะ ไป พรุ่งนี้ถึงมาใหม่ ซ้าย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  เดี๋ยวซ้าย ไปไหม คลิปนี้ครับไว้เพียงแค่นี้นะครับ พอดีมีคนมาเก็บขยะผมไปเจอกลางตรงที่ที่ทิ้งขยะตรงนู้นนะครับ เลยให้แกมาเอากล่องที่ผมเก็บทิ้งไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ